ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ทุกๆ ท่าน ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับทุกๆ ท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ผมขอน้อมนำคำอวยพรปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งโปรดประทานเป็นพุทธศาสสุภาษิตว่า สัทธาสาธุปฏิฏฐิตา แปลว่า ศรัทธาตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ขอท่านจงตั้งมั่นในศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญา เพื่อความเจริญสำเร็จทุกประการเทอญ ขออำนวยพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม และในวันนี้วาระขึ้นวิถีปีใหม่ ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมพิธีสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้ ผมขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่า การสวดมนต์มีอานิสงส์ที่ทรงพลานุภาพ ช่วยสร้างจิตใจให้เกิดกุศล จนก่อให้เกิดความเป็นสุข เป็นการช่วยสร้างพลังอำนาจทางจิตใจ ให้มีสติ สมาธิ ปัญญา และพินิจพิเคราะห์ถึงสิ่งต่างๆ อันจะนำไปสู่การคลี่คลายได้ทุกปัญหา การน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในการเฉลิมฉลองวาระขึ้นปีใหม่นี้ ในวาระอันเป็นมงคลนี้ ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดอภิบาลประทานพร คุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกๆ ท่าน พร้อมทั้งครอบครัวจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ 2568 และตลอดไปเทอญ